เอาจริงนะ หนังสือที่คุณอ่านไอ้พอดแคสต์ที่คุณฟังวิธีการกลยุทธ์อะไรต่างๆที่คุณไปร่ำเรียนมา แล้วคุณก็เอามานั่งวางแผนน่ะแม่งทำคุณหัวบวมหมดแล้วเว้ยจริงๆสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ ตอนเนี้ยคือเริ่มเริ่มแม่งไปก่อนงงงแงกๆอะไรก็ได้เริ่มมันไปก่อนเว้ยผมพูดจริงถ้าเกิดผมเรียนมาว่าเฮ้ยผมจะต้องสร้างธุรกิจใช่ไหมผมจะต้องสร้างตัวตนออนไลน์ผมจะต้องมีfunnel มีกลยุทธ์มีดึงคนเข้าไลน์แจกของฟรีแล้วก็พาคน add ตรงนี้มาทำแบบสำรวจขายของ upsell ต่างๆ กูไม่ได้ทำอะไรสักทีอะผมจะต้องคิดว่าผมต้องพร้อมทุกอย่างก่อนต้องมีระบบเซตไว้ทุกอย่างก่อนถึงจะเริ่มทำได้ถ้าในความเป็นจริง ตอนนี้คลิปแรกกูยังไม่ได้ลงเลย สินค้าตัวแรก100กว่าบาทกูยังไม่มีเลย กูจะไปคิดของราคา 7 8 พันอะไรเยอะแยะแล้ว คิดเยอะทำก่อน คุณอยากจะทำอะไร อยากจะออกมาทำอะไรของตัวเองลองทำไปแล้วได้เสริมงงๆแงกๆทำไปก่อน เริ่มไปก่อนง่ายๆก็ได้คลิปแรกอะลงได้แล้ว สินค้าตัวแรกโพสต์ได้แล้ว ขายได้แล้วโพสต์แรกลงไปได้แล้ว อ่านอยู่นั่นแหละอ่านอยู่นั่นแหละ ฟังอยู่นั่นแหละเรียนอยู่นั่นแหละ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เริ่มก่อนแล้วค่อยทำให้ดีขึ้นหนึ่งในประโยคที่ดีมากๆที่จะช่วยชีวิตเราได้เวลาที่คุณอยากทำอะไรก็ตามนะคือทำให้มันเริ่มก่อน ค่อยทำให้มันดีขึ้นทีหลังย้ำอีกรอบทำให้มันเริ่มก่อน แล้วค่อยทำให้มันดีขึ้นทีหลัง อย่าไปติด perfectionist หัวบวมอ้วกแตกตายห่ากันพอดี